สวัสดีค่ะ Extra Pathriya นะคะ Quotation พี่เอ็กต้ายัง อยากจะเล่าต่อ เพราะว่าในรายละเอียดของ Quotation น่ะ Sales อะค่ะ ต้อง ระวัง การที่เราจะนำเสนอให้กับลูกค้า วันนี้ คิดไปคิดมามันมีเรื่องหนึ่งที่ สำคัญเกี่ยวกับ Quotation เหมือนกันคือ การที่เราจะไปชาร์จลูกค้า ชาร์จก็คือการที่เราจะไปเก็บตังค์ เก็บอีกแล้วจ้า Sales อะส่วนใหญ่อะ เรื่องเงินทั้งนั้นแหละ พี่เอ็กต้านึกถึงเรื่อง การเปลี่ยนแปลงของ Spec ไง หลายๆคนน่ะลืม เอ๊ะ ถ้าการเปลี่ยนแปลงของ Spec อะมันไม่น่าจะเกี่ยวกับ Sales หรือเปล่า เกี่ยวนะ หลายเรื่องเลยที่เกี่ยวมากๆด้วย ยกตัวอย่างให้ฟัง ผลิตภัณฑ์เราหนึ่งชิ้น อย่างของพี่เอกต้าเนี่ยทำ part รถยนต์ part ที่เป็น component ของรถยนต์ แล้วมันเป็น part ใหญ่ด้วยนะ แล้ว part ใหญ่ของพี่เอกต้าเนี่ยที่ผลิตให้เนี่ย โอ้มันมี dimension ก็คือพวกความกว้างความยาวความสูงมีไซส์มีความโค้งความเว้าเอ้ย มี shape ที่มันค่อนข้างที่จะ ซับซ้อน เวลาลูกค้า เวลาเขาเอาไป develop เนาะก็คือเอาไปพัฒนาเอาไป test เนี่ย พอเอาไปทำแล้วว่ามันมันไม่ได้ตาม Spec เขาก็ต้องเปลี่ยนในการเปลี่ยนของลูกค้านะ มันกระทบอะไรบ้าง หลักๆเลยนะ shape ไงก็คือพวก ความกว้างความยาวความสูงนะคะ อาจจะไปกระทบอยู่มุมซ้ายมุมขวาหรือด้านในหรือด้านบน อันนี้แล้วแต่ว่า ลูกค้าเขาไป test แล้วเนี่ย จุดไหนที่เขามองว่า เอ้ยมันต้องเปลี่ยนแหละ ถ้าไม่เปลี่ยนนะมันไปกระทบกับการประกอบของรถยนต์ พอเปลี่ยนปุ๊บอะมันจะมีกระทบเรื่องอะไรบ้าง ถ้าเปลี่ยนเยอะก็ต้องไปทำโมลใหม่ ต้องไปทำ tooling ใหม่ ต้องไปทำ jig ใหม่ ก็คือเป็นพวก equipment ที่เกี่ยวข้องกับการผลิต ถ้า ยัง ไม่ชัวร์ เรา ก็ไม่มีความสามารถที่จะไปเก็บตังค์ลูกค้าได้ แต่ถ้าชัวร์ เราจะต้องมองหาเอกสารจากลูกค้านะคะ คือเอกสารตัวนี้มันอาจจะไม่ผ่าน direct มาที่ Sales เนาะ มันจะผ่านหน่วยงาน Engineering หรือคนที่ทำเกี่ยวกับ New Model หรือการเปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วแต่บริษัทนั้นๆ อย่างของที่บริษัทพิกต้าเขาจะมีเป็นโปรแกรม Management หรือว่าเป็นแผนเล็บของโรงงานเนาะ ก็จะเป็นฝั่ง Engineering เขาจะ control เขาจะรับเอกสารตัวนี้มา เอกสารตัวนี้มันมีหลายชื่อมาก บางลูกค้าเรียก Engineering Change Notice บางลูกค้าเรียก Engineering Order บางลูกค้าเรียก Release Number คือแล้วแต่ car maker ว่าเขาจะ เรียกชื่ออะไร แต่เอกสารพวกนี้เป็นเอกสารเป็นทางการคือเป็น official ที่เราสามารถเอามา ทำใบเสนอราคาเพื่อเสนอเก็บเงินหรือชาร์จการเปลี่ยนแปลง เรื่องนั้นๆได้ อย่าลืมนะ เรื่องการเปลี่ยนแปลงพวกนี้ถ้ามันกระทบ raw mat ปริมาณเพิ่มขึ้น เราซื้อ raw mat เข้ามาเป็นตันใช่ไหม เราลองคำนวณออกไปตาม volume ที่เราได้รับ มันมีผลกระทบเยอะนะ หรือยิ่งเรื่องของ equipment หรือ tooling อะถ้าแบบบริษัทที่ต้องใช้โมลใหญ่ๆ ใช้ equipment ตัวใหญ่ๆอะ ถ้าต้องไปทำใหม่หรือต้องไป modify โมลอะ ใช้ตังค์เยอะนะ เพราะเราต้องไปจ้างซัพพลายเออร์หรือไป ไปจ้างซัพพลายเออร์ที่อยู่ต่างประเทศนี่ยิ่งหนักเลย มีเรื่อง lead time การติดต่อว่า เอ้ย จะต้องนำโมลไป ซ่อมไปเปลี่ยนตามสเปค ก็ต้องมี lead time เพิ่มขึ้น แล้ว lead time มันจะไปกระทบกับไทม์ไลน์ของลูกค้าด้วยหรือเปล่า อันนี้ต้องคุยรายละเอียดเยอะมาก แต่ในจุดที่ Sales เนี่ยต้องคอยสังเกตหรือว่าคอย communicate กับหน่วยงาน Engineering เราก็ต้องคุยเรื่องนี้แหละว่า ถ้าเปลี่ยนอะเปลี่ยนแล้วมันกระทบกระทบแล้วเก็บตังค์ได้ไหม ถ้าเก็บตังค์ได้มีเอกสารเอกสารนั้นน่ะได้รับหรือยัง เอกสารทางการนะ คือพวกนี้ถ้าเรามีเอกสาร Sales จะสามารถลิงก์กับเอกสารตัวนี้แล้วก็คำนวณออกเป็นค่าใช้จ่าย แล้วก็ไปชาร์จลูกค้า แล้วหลาย ๆ โรงงานนะคะ เขาก็ไม่ได้ aware ก็คือไม่ได้ระวัง การเปลี่ยนแปลงเรื่องพวกนี้ หรืออาจจะไม่ได้มีความรอบคอบหรือประสบการณ์ในการที่พิจารณาเรื่องเหล่านี้อาจจะน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือผู้ใหญ่ ไม่ได้ aware ว่า เอ้ย ต้องเก็บการเปลี่ยนแปลงพวกนี้ มันก็ทำให้ถ้า เราไม่เก็บตังค์ลูกค้าหลาย ๆ เรื่อง มันมีมูลค่านะ มันก็เป็น cost ตัวหนึ่งที่ไปกระทบกับ โรงงานของเราหรือ financial หรือ accounting ของเราที่เขาก็ต้องเวลาคุณคุณนึกเลยนะ เวลาเราอะไปจ้างซัพพลายเออร์ทำซัพพลายเออร์ต้องเก็บเงินเรา แล้วถ้าเกิดเราไม่เก็บเงินลูกค้า เราต้องเอาเงินตัวเองควักให้กับซัพพลายเออร์ถูกไหม อันนี้แหละคือเอาง่ายๆในการที่คิดแบบ logic เลย แต่ถ้าสมมติว่าบริษัทเราบอกโอเค absorb absorb ก็คือเรายอมรับภาระตัวนี้เอง ไม่เป็นไร อันนั้นคือผู้บริหารเป็นคน make decision หรือเป็นคน final เป็นคนกำหนดแล้วว่า เอ้ยไม่ต้องเก็บตังค์เป็นการสร้าง relationship ให้กับลูกค้าเกิดความพึงพอใจ อันนี้ก็แล้วแต่ แต่ในหน้าที่ของ Sales ของส่วนที่พีต้ารับผิดชอบ แล้วก็บริษัทที่พีต้าได้สมาชิกอยู่เนี่ยนะคะ ของเราอ่ะ จะพึงระวัง มากๆ เราจะต้องทำอะไรที่มันเป็น fact อะคือถ้าเรารู้ว่าจะต้องเก็บมีเอกสารชัดเจน เราจะต้องทำเรื่องนี้ออกมาแล้วเราไปปรึกษาผู้ใหญ่ก่อน แล้วพอปรึกษาผู้ใหญ่เสร็จแล้วอะส่วนใหญ่อะผู้ใหญ่ก็คือจะเก็บ ยกเว้นว่าเราเสนอลูกค้าไปแล้ว ลูกค้าบอกขอให้พิจารณาไม่เก็บเงินได้ไหม เราไปคุยกับผู้ใหญ่อีกทีหนึ่งอะถ้าผู้ใหญ่บอกว่าโอเค absorb ได้ เรื่องนี้เราก็จะโน้ตไว้ว่าเราไม่ได้เก็บเงินลูกค้าเรื่องนี้ เหตุผลคือทางบริษัท absorb ให้แล้วทาง financial เขาก็จะได้รู้ว่าโอเค เรื่องนี้ถ้ามีการไป charge กับ supplier supplier ที่เราไปจ้างเขา modify mold หรือว่าทำ jig ใหม่ทำ tooling ใหม่อะไรก็ตาม หรือเราจะต้องซื้อ raw material เข้ามาใหม่อะไรก็ตามเกี่ยวกับโปรเจกต์เนี้ย financial เขาจะได้รู้ว่าเออเรื่องเนี้ย Sales ไม่ได้เก็บเงินลูกค้า เพราะว่าผู้บริหาร ไม่ได้ตัดสินใจให้เก็บเงินโอเค absorb มันก็จะลิงก์กันแบบนี้นะคะ การที่เราทำราคาเนี่ยมันมี หลายประเภทนะไม่ใช่เสนอราคาตอนแรกอย่างเดียวมันก็จะมีการ walk ในเรื่องของ background ตาต่อมาอีก เพราะว่าในการ develop อะ มันมีการเปลี่ยนแปลงที่จะต้องพิจารณาเรื่อง เราจะต้องชาร์จลูกค้าไหม เรื่องนี้เป็นความรับผิดชอบของเราร้อยเปอร์เซ็นต์เลยที่ไม่ต้องชาร์จลูกค้าหรือต้องคุยกันเป็น case by case หรือเอ้ยเรื่องนี้เป็นหน้าที่ของลูกค้าโดยตรง ถ้าเป็นเรื่องของลูกค้าโดยตรงง่ายเลยตาม engineering chain ตาม engineering order ตาม release number เข้ามาเพื่อจะได้ทำการออก quotation ไปคุยกับลูกค้าว่าเฮ้ยมันมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นนะ คนที่กำลังจะไปสัมภาษณ์ต่ออีก เรื่องนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะที่ต้ามอง automotive part หรือว่า component ที่เกี่ยวข้องกับรถยนต์อ่ะมันต้องเข้าใจเรื่องของ engineering chain ด้วยว่าเฮ้ยมันเกี่ยวข้องกับ Sales ที่จะต้องไปเก็บเงิน คือ cost มันเป็นความสำคัญนะ ในส่วนของ Sales ต้องคิดด้วยไม่ใช่เราคิดแค่ว่าเฮ้ยเราเสนอราคาได้ คือถ้าเราไม่มีเงินไปจ่ายซัพพลายเออร์ นั่นหมายถึงว่าเราไม่ได้คุยกับลูกค้าหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเพราะว่ามันก็ต้องสนองกันนะเนาะแต่ถ้าเกิดเราได้เงินจากลูกค้ามาอ่าเราจะได้ไปคุยต่อได้ว่าอ่าโปรเจกต์เนี้ยจ่ายซัพพลายเออร์ไปเลย มีการเก็บลูกค้าแน่นอน ก็จะเป็นเรื่องที่ Sales ต้องเข้าใจก่อนด้วยว่าข้อเงื่อนไขต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการเก็บเงินหรือการชาร์จลูกค้านะคะ มันก็จะมีรายละเอียดปลีกย่อยเยอะนะคะ วันนี้ก็เรื่องของ engineering chain นะคะส่วนใหญ่อะถ้าเป็น automotive นะมันจะเกี่ยวข้องกับ Spec เกี่ยวข้องกับ shape ของ part ถ้าเกี่ยวข้องกับ shape ของ part อะมันก็ต้องไปเกี่ยวข้องกับการพิจารณาว่าจะต้อง modify เรื่องของ tooling หรือว่า jig หรือว่า asset อะไรบางอย่างหรือเปล่านะคะ แต่ถ้าเป็น raw material ที่ต้องเปลี่ยนก็ต้องไปดูอีกเรื่องหนึ่งว่าเฮ้ยไอ้ raw material A ตัวเนี้ยมันไม่เหมาะสมต้องเปลี่ยนเป็น raw material B อันนี้ก็ต้องคุยเรื่องของ raw material ด้วยว่า A กับ B อันไหนมันจะต้องราคามันไม่เท่ากันก็ต้องมีการขึ้นการลงก็ต้องคุยเหมือนกันพวกนี้เกี่ยวข้องกับต้นทุนหมดพอไม่ถ้าเกี่ยวข้องกับต้นทุนเมื่อไหร่วิ่งกลับมาหา Sales แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเอาเรื่องนี้ไปพิจารณาในการทำ quotation ด้วยนะคะแล้วก็ใครที่คิดที่จะทำงาน Sales ไม่ยากแต่ต้องเข้าใจกับมันอีกนิดนึงนะคะว่ารายละเอียดของมันเนี่ยมีหลายๆเรื่องก็ติดตามพี่เอกต้ามาเล่าให้ฟังนะคะจะพยายามแชร์ในสิ่งที่พี่เอกต้ารู้ให้นะคะไม่มากก็น้อยแล้วนะโอเคบ๊ายบาย